สวัสดีค่ะทุกคนนิวขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ วันนี้จะมีเรื่องเมาส์มอยค่ะ จำได้ไหมที่นิวเคยเล่าว่าเพื่อนนิวนะคะที่ ที่เรียนมาด้วยกัน step แรกเนาะ เขาไม่ผ่านเขาสอบไม่ผ่านด้วยที่สอบเขียนไม่ผ่านเนาะ อาจารย์ก็เลยให้เรียนซ้ำซ้ำชั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ติดต่อนิวมาเนาะ ติดต่อเขาโทรมาหานิวเมื่อวานนี้ค่ะ ด้วยสาเหตุที่ว่า เขาสอบไม่ผ่านเป็นครั้งที่สองค่ะ แล้วเขาก็ ส่งข้อความนะคะ มาขอความช่วยเหลือกับนิว ประมาณว่าเขาต้องการให้นิวติวนะคะ ติวเขาเกี่ยวกับ รูปแบบการเขียนเนาะ เพราะว่าเขาจะสอบสอบซ่อมใน วันพรุ่งนี้ค่ะ นิวก็อธิบายเขาไปคร่าวๆเนาะตอนแรกเขาจะขอก๊อปปี้จากรายงานที่นิวทำก่อนหน้านี้ แต่นิวให้เขาไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันผิดกฎเนาะ มันจะกลายเป็นว่าเราไปบอกข้อสอบเขาเนาะ คุณซีเจเขาก็ไม่แนะนำ ให้เราแบบให้ข้อสอบ นิวก็เลยเลือกที่จะโทรกับเขาเพื่อที่จะ ยังไงอะ แนะแนวว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เขียนจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าข้อสอบรอบนี้จะออกมาเป็นแบบ พี เอ็ม พี เอ็ม นะคะ พี เอ็ม พี เอ็ม ก็คือการ อ่านบทความนะคะ อ้างอิงจาก จากนักเขียนท่านหนึ่งแล้วก็เอามาแปลเป็นภาษาของเรานะคะ โดยที่ไม่ออกความคิดเห็นประมาณนี้เนาะนิวก็แนะนำเข้าไปประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า และที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าครั้งเนี้ยถ้าเขาสอบไม่ผ่านเนี่ยเขาอาจจะต้องอ่ายังไงอะ โดนโดนทางหน่วยงานพิจารณาเกี่ยวกับใบ uppehållstillstånd นะคะ ตรงนี้สำคัญมากนิวก็เลยอยากจะมาอ่ายังไงอะ แบ่งปัน เพราะว่าอย่างที่นิวเคยบอกไปรอบที่แล้วเนาะ ว่ารัฐบาลนะคะตอนนี้นะคะทำการตรวจเข้มเนาะ ทำการตรวจเข้มคนที่ย้ายมาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่มีการพัฒนา หรือเรียนรู้ภาษาบ้านเขานะคะ คุณจะอาจจะตกเป็นเป้าหมายนะคะ อยู่ในการพิจารณาที่อาจจะโดนเพิกถอนใบอนุญาตเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาถูก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพื่อนนิวอะ เขาสอบไม่ผ่านสองครั้งเนาะครั้งเนี้ยคือครั้งที่ครั้งที่สามคือ คือเขาโดนใบเหลืองสองใบแล้วเนาะถ้าเปรียบเทียบนะเขาบอกว่า kommun นะคะก็คืออำเภอเขตที่เขาอยู่เนี่ย เรียกเขาไปคุยค่ะ นัดคุยแล้วก็ถามว่าเพราะอะไรถึงสอบไม่ผ่าน เพราะอะไรถึงเรียนภาษาไม่ได้ สอบภาษาสวีเดนไม่ได้ ในเมื่อคุณอยู่ที่นี่เกือบเจ็ดปีแล้วเนาะเจ็ดปีแล้วนะ เขาก็ให้เพื่อนนิวก็ให้ผลว่ากับทางเจ้าหน้าที่ว่า เพราะว่าเขาทำงานเนาะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่าคุณจะทำงานได้ยังไงในเมื่อภาษาคุณไม่เก่ง คือโดนแบบโดนโดนจี้เนาะตรงเนี้ยน่าเห็นใจมาก ซึ่งเขาน่าเห็นใจมากนะคะ แล้วเขาก็บอกดิวเพิ่มเติมว่า ถ้าเกิดว่ารอบนี้ถ้าเขาไม่ผ่านนะคะ เขาอาจจะถูกพิจารณาถูกเพิกถอนใบใบอยู่เนาะ รวมไปถึงนะคะ รวมถึงอาจจะต้องหรือไม่หรือไม่นะคะ อาจจะต้องหยุดการทำงานที่เขาทำอยู่ณปัจจุบันเนาะ แล้วก็กลับไปเริ่มศูนย์ใหม่ในการเรียนเนาะ มันก็จะมีอยู่สองกรณีนี้ นิวก็ถามว่าอ่ะแล้วก่อนหน้านี้คุณทำงานใช่ไหม เพราะคุณบอกว่าคุณคุณเพิ่งจะกลับมาเรียน เพราะก่อนหน้านี้คุณทำงาน เพราะคุณอยู่ที่นี่ก็เกือบเจ็ดปีแล้ว เขาบอกใช่ แต่ด้วยความที่เขาต้องกลับมาเรียนเนี่ย เพราะคือเขาทำงานเกี่ยวกับผู้ช่วยที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งนะคะ โรงเรียนแบบเนสซอรี่อ่ะ แล้วเขาถูกนะคะ ถูกร้องเรียน ถูกพ่อแม่นะคะ ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนอ่ะร้องเรียนว่าภาษาเขา ไม่เก่งสื่อสารทำให้เด็กแบบว่าไม่ยังไงอะมีผลต่อการสื่อสารกับเด็ก เขาก็เลยถูกทางโรงเรียนนะคะ ส่งให้มาเรียน ให้มาเรียน ทีนี้เนี่ยพอมาเรียนแล้วเขาไม่ผ่าน สอบสามสองครั้งไม่ผ่านเนี่ย รอบนี้คือรอบแบบว่าเส้นแดงแล้วค่ะ รอบตัดสินแล้วเขาบอกว่าทางทางคอมมูนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า เพราะอะไรในคุณจะทำงานได้ยังไงในเมื่อภาษาคุณไม่เก่ง เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นยังไงอะ สิ่งสำคัญต่อการสื่อสารกับเด็กเนาะ และผู้ปกครองเขาก็ร้องเรียนมา มันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบกดดัน เพราะว่าคอมมูนมีการเข้มงวดมากขึ้นเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดสอบไม่ผ่านเนี่ยคืออาจจะต้องอย่างที่นิวบอกถอนไปนะคะ อนุญาตหรือไม่ก็หยุดการทำงาน เพราะว่าถ้าเกิดภาษาคุณไม่ผ่านคุณจะไปทำงานได้ยังไงเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยทางโรงเรียนก็อาจจะโดนตรวจสอบด้วยนะคะ เพราะเพื่อนนิวก็บอกว่า ทางโรงเรียนเขาจ้างไปคือแบบยังไงอะ ไม่อยากลงลึกนะว่าทำไมจ้างไปได้ยังไงเนาะ เหมือนเขาเป็นเด็กฝึกงานเนาะเรียนฝึกงานสายอาชีพเนี่ยผู้ช่วยครูอะ แล้วพอขาดคนเนี่ยเขาก็เรียกไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำยาวมาเลยโดยที่ไม่ได้ กลับมาเรียนแบบว่าจริงจังเพิ่มเติมก็คือเลือกที่จะทำงาน ตรงเนี้ยก็หลายท่านก็ทำแบบนี้เนาะเราก็เข้าใจเนาะก็ต้องเลือกเอาเงินก่อนเนาะมีโอกาสได้งานก็ใครมั่งจะไม่อยากทำเนาะแต่ตอนนี้รัฐบาลมีการตรวจเข้มกรองค่ะ คัดคัดกรองบุคคลนะคะที่มาอยู่แบบมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพเนาะตรงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะเขาใช้สูตรนี้ในการบีบแล้วก็ควบคุมอ่ายังไงอะจำนวนผู้ย้ายเข้ามาอยู่เนาะถ้าเกิดว่า มีคุณภาพก็อาจจะโอเคแต่ถ้าไม่มีคุณภาพไม่ผ่านการพิจารณาก็อาจจะต้องแบบว่า ไม่ได้ใบอยู่เนาะตรงเนี้ยยากมากเดี๋ยวนี้นะคะนิวอยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้การขอวีซ่ามาอยู่สวีเดนเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะอนาคตเนี่ยอาจจะต้องรอถึง เจ็ดแปด ปีนะคะ อาจจะต้องรอถึง เจ็ดแปด ปีและอาจจะต้องสอบความรู้นะคะ เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษาสวีเดนด้วยเขาเขาเขาค่อนข้างที่จำกัดแล้วนะคะ ตรงนี้น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยนิวอยากจะไม่แบ่งแบ่งปันนะคะ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่คุณเป็นหนี้คุณสร้างภาระคุณทำสิ่งผิดกฎหมาย ในประเทศสวีเดนแล้วคุณจะโดนยึดใบอนุญาตหรืออาจจะโดนเพิกถอนวีซ่านะคะ แต่ภาษาถ้าคุณอยู่นานแล้วคุณไม่มีการพัฒนา อันนี้ก็มีส่วนนิวนิวก็เพิ่งทราบนะคะ เพราะว่า สดๆร้อนๆเลยค่ะ เพื่อนนิวโทรมาเมื่อวานนี้ ส่งข้อความมาก่อนแล้วก็เลือกที่จะคุยเนาะนิวก็ให้คำแนะนำแล้วก็แนะแนวไปเกี่ยวกับแบบนะคะ แบบการเขียนรายงาน เพราะว่าเขาจะสอบพรุ่งนี้แล้วนิวก็ส่งข้อความไปเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าต่อให้คุณอยู่นานแค่ไหนเนาะถ้าภาษาคุณไม่ผ่าน และโดนตรวจสอบในบางสายอาชีพเนาะหรือโดนร้องเรียนมาเนี่ย คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ ถูกเพิกถอนวีซ่าหรือว่า ใบอาศัยชั่วคราวช่วงรอวีซ่าเนาะ ตรงนี้น่ากลัวมาก ตรงนี้น่ากลัวแล้วก็เห็นใจเนาะ เห็นใจแบบว่าคนที่ตั้งใจเนาะ เลือกทำงานเนาะ คือแบบเห็นใจพวกที่แบบว่า เลือกทำงานเพราะแบบทางเลือกน้อยเนาะ เลือกทำงานก่อนภาษาก็ไม่ได้เรียนแบบว่าต่อเนื่องเพิ่มเติมเนาะแล้ววันหนึ่งแบบบิงโกขึ้นมารัฐบาลมีการตรวจเข้มเนาะกรองเนาะตรงนี้น่าสงสารน่าเห็นใจอะนิวต้องต้องบอกเลยว่านิวรู้สึกเห็นใจเขามากเลยค่ะเพราะว่า อยู่ที่นี่นานแล้วเนาะ แต่ก็ในมุมกลับกันก็ เขาก็กรองเนาะในเมื่อคุณอยู่ที่นี่นานแล้วคุณเขาให้โอกาสให้คุณอยู่แล้วคุณแบบว่า คือแบบแล้วคุณแบบว่าไม่พัฒนาภาษาเหมือนกับว่าไม่ไม่แบบไม่มีความแบบว่าใส่ใจ เขาก็เลยมองว่าคุณก็ไม่ได้สนใจที่จะอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนาะเขาก็มองประมาณนี้อันนี้นิวเดานะคะมโนค่ะแต่นิวคิดว่าเขาคงจะประมาณนี้ไม่นั้นก็คงจะไม่ถูกเรียกไปคุยเนาะเพื่อนนิวอะน่าสงสารอะนิวเห็นแล้วก็แบบเห็นใจโอ๊ยนอนผิดเห็นใจเขาเลยอะเห็นใจมากๆเลยเนาะนิวก็ภาวนาว่าพรุ่งนี้เวลาเขาเข้าสอบนะคะก็ขอให้เขาผ่านเพราะนิวก็ ยังไงให้ให้ให้แบบว่า ให้เทคนิค เขาไปเยอะเหมือนกันเดี๋ยวคืนนี้นิวจะโทรคุยกับเขา เพื่อเป็นกำลังใจให้เขานะคะ แล้วก็หวังว่าเขาจะสอบผ่าน แต่ว่าถ้าสอบไม่ผ่านนิวก็จะแบบว่าเผือกอะจะถามว่าคอมมูนเรียกไปเนี่ยคือสรุปยังไงเนาะเพราะนิวกับเขาค่อนข้างที่จะสนิทกันค่ะสนิทกันมากนะคะ ซึ่งซึ่งเพื่อนนิวคนนี้นะคะเขาเป็นแขกค่ะ เป็นแขกแต่น่ารักมากเขาน่ารักมากๆนี่ค่ะนิวอยากจะมาแบ่งปันเนาะสำคัญมากนะคะไม่ใช่ว่าคุณทำผิดกฎหมายในเรื่องของฟอกเงินเป็นหนี้แจ้งล้มละลายสร้างหนี้สร้างสินให้กับประเทศเขาไม่ใช่นะคะ แต่ภาษาก็สำคัญค่ะตรงนี้นิวก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพราะเกิดขึ้น สดๆร้อนๆกับเพื่อนของนิวเองค่ะที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนด้วยกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหลังจาก หลังจากนี้นะคะว่าพรุ่งนี้เขาสอบเนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงแล้ว kommun จะเรียกเขาไปคุยแบบไหนอีกเดี๋ยวจะมาอัปเดตเนาะถือว่าเป็นการแบ่งปันไปในตัวเนาะอันนี้คือสำคัญมากสำหรับเพื่อนๆคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะคลิปนี้ของลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย